วันนี้พี่หมอจะพาไปทานร้าน Tonkin Annam เป็นร้านอาหารเวียดนามแท้ๆอยู่ย่านท่าเตียน เปิดมาหลายปีแล้วค่ะ ร้านนี้ได้มิชลิน 4 ปีซ้อน
อ๋ออยู่ที่ ร้านอาหารเวียดนามต้นตำรับเมืองเว้
ร้านเล็กๆ มี2ชั้นบรรยากาศอบอุ่น ให้ความรู้สึกเหมือนได้มาทานข้าวบ้านเพื่อนชาวเวียดนามในกรุงเทพนะคะ วันนี้หมอสั่งชาเก๊กฮวยร้อนๆ กลิ่นหอมสดชื่น ดื่มแล้วรู้สึกผ่อนคลายเหลือเกินค่ะ แหนมเนืองเป็นเมนู signature ของทางร้านที่ใครมาก็ต้องสั่งแป้งจะเป็นแป้งแบบแห้ง ไม่ต้องชุบน้ำนะคะ แป้งแบบนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนชามนี้ก๋วยจั๊บเวียดนาม น้ำซุปเข้มข้น เส้นนุ่มกำลังดี หมูยอเด้งดึงมากๆค่ะ ของโปรดตลอดกาลของหมอ ข้าวทอดคลุกแหนม เผ็ดเปรี้ยวกำลังดี หมอชอบมากๆเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยของหวานบัวลอยเวียดนาม ที่หอมงา แล้วก็มีรสชาติของขิงตอนปลาย รวมทั้งเฉาก๊วยหวานกำลังดี อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ พี่หมอให้คะแนนเต็มไม่มีหักเลยนะคะที่เนี่ย